Go KL with KPBL and 105. Inspired by Fitri Hamidong.
แล้วก็ใส่นี่โอเคก็ใส่นี่เลย ใส่เหรียญ20เอง ใส่เลย มาเลย Yes.
The train and the train อันนี้ประจำเลยบังกล้อง ระวังระวังระวัง เฮ้ยเวลารอข้างๆตรงนี้ ข้างนี้เพราะปล่อยให้คนออก So let's go. Bye. ไปดิไป เขาจะถ่ายรายการไง สถานีเดียว
แป๊บเดียวก็ลงแล้ว
Sorry. หาง่าย
ขบวนการ
แดงส้มเขียวแดงคือมูอัสเขียวคือกี้เอ้ยไม่ใช่เขียวคือแหละ ส้มคือกี้ สายนี่ถูกแล้ว ขาวดำ อันนี้มุมกล้องครับมุมกล้อง นี่มุมกล้อง
ยังไหวนะ
อะไรนะ
ยังไหวนะ
ใช่ เมื่อกี้ขึ้นรถไฟฟ้ามาแล้วก็ตอนนี้มาถึง KLCC แล้วเด็กๆอยู่ข้างหลัง แต่ละคนใส่เสื้อสีเจ็บๆทั้งนั้น เขียวแดงส้ม แล้วก็มีขาวดำ เผื่อถ้าหลงนี่คือหาง่ายแน่ๆ เมื่อกี้ ภาพสวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้าง KLCC แล้วซึ่งบางส่วนของ KLCC เนี่ยเขาก็ อนุญาตให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแต่บางส่วนเขาก็ไม่อนุญาตก็จะต้องดูดีๆด้วยไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนยามมาไล่นะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่นอกตึก KLCC แล้วดูด้านหลังน่าจะมองเห็นเนาะนู่นถึง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู่นเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ไปถ่ายรูปนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะกลับเข้ามา หาอะไรกินเพราะตอนนี้รู้สึกหิวแล้วแล้วก็อาจจะออกมาดูบรรยากาศตอนช่วงต้นตอนกลางคืนเวลาตึกเขาเปิดไฟเนี่ยมันก็จะสวยในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวคอยติดตามดูกันแล้วกันที่มาที่นี่ก็คือมาบ่อยมากแล้วเนาะ ถ้าตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างเบื่อไปนิดนึงแล้วแหละ แต่ว่าเวลาพาเด็กมาก็รู้สึกเวลาเขาได้เห็นได้อะไรเงี้ยมันก็ดีส่งดีฮะ
เสื้อ
คือระบำน้ำพุนะฮะ
เวฟใช่ไหม แต่เขาเรียกเวฟนะ
Fountain Dance isn't it? ระวังเดี๋ยวลมพัดมาแล้วมันจะน่าเปียก ฮะ ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่ลมอ่ะ โหภาพไม่สวยมากเลย เก้ เก้ เหมือนเด็กมานั่งดูน้ำพุอ่ะ ส่วนข้างนู้นก็กำลังถ่ายรูปอยู่ฮะ
เสียงมันเนี่ยฟังเสียง
เปลืองน้ำยังไง
ก็ลงไปต่อแล้ว
เออ
ถ้าเบิ่งแล้วก็ไม่ทำแล้ว ถามได้ทำทั้งวันนี่น้ำหมด น้ำหมดเพิ่มใหม่เวลา
หนังพาไปอันนี้อะไรอันนี้อะไรวิชาภาษาอังกฤษพาไป ไม่สนใจกันเลย ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย เอ๊ะใส่ทำปะแล้ววะ โอ้ ด้านหลังมีน้ำ
นอนดินอนนอน ขาน่ารัก
Hello, and this is KruPeeBangL พูดอังกฤษสุดยอด and then what I'm doing here is to show you the Twin Tower, KLCC Twin Tower, on my background and with the lighting at night. And that is the top. Cool, yeah? และเด็กๆก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้ฮะ
With the backdrop as well.
ก็ยังพยายามหามุมกล้องครับ อันนี้น่าจะเป็นทริปสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะฮะ ซึ่งพยายามที่จะหามุมกล้องที่จะเก็บภาพให้หมดให้หมดที่สุด แล้วก็ ด้วยแสงไฟของ Twin Tower ตอนกลางคืนนะฮะ มันก็จะดู สวยไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ได้ยังได้ยังได้ยัง
ไม่ได้
ได้ยังได้ยัง ได้ยัง
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ได้ยังได้ยัง
ไม่ได้ จานคนเขา
มืดมืด
ตั้งมาในนั่นแบบ
ชีบี
ไม่อายนะ ไม่อาย เข้าซอกเลยดีกว่าวะ
แล้วยิ้มทำไม
ฮะเขินนิดหน่อย
นั่ง
นั่งนี่
นั่งทันที
นั่งนี่นั่งนั่ง
หน้าอากาศครับเก้าอี้อากาศเก้าอี้ลงหน
ฮะ
เก้าอี้ลงหนครับ
ฮะ
เก้าอี้ลงหน
เดี๋ยวจะมีเบิร์ดกระโหลกล่องหน รู้จักไหม
ผมขออย่างเดียวไม่เรียกบัญชีจำวงเล็บ
ไม่มี ไม่มี
สระน้ำไม่มีชุดว่ายน้ำ
ฮะ ว่างๆไม่มีอะไรทำถ่ายวิดีโอดีกว่า
ทำน้ำไป
มาแล้ว
ได้นอนแล้ว
บอกกี่รอบแล้ว มาเที่ยวหรือมานอนกันแน่เนี่ยฮะ
ทั้งสองอย่าง ไม่ยังมาเที่ยวมาทัศนศึกษา
ก็นี่แหละทัศนศึกษา มาเรียนรู้
นี่แหละคันนี้แหละคนนี้แหละลายจับลายได้
Go KL with KPBL and 105. Inspired by Fitri Hamidong.
KPBL TV on tour. พูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บังแอล www.kpbl.webs.com.